นี่ปลานะคะปลานะคะ ปลาตัวใหญ่ ปลาปลา
กิโลหนึ่งพอดีพี่น้อง ปลาวันนี้
วันนี้ วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่นะคะ
เออ
ปลาตัวเล็กแล้วก็ปลาตัวใหญ่ค่ะ
ได้ปลาตัวใหญ่ ปลานิลหนึ่งตัว
ปลานิลหนึ่งตัวเลย
เออปลาวันนี้เราจะทำเมนูอะไร
แล้วก็ ปลา เมนูปลากินเมนูปลากินค่ะ
กินกัน จะต้มหรือจะแกง
เออทอดค่ะ
โอ้ ชอบกินทอดเหรอ แกงใส่หน่อไม้ ส้มมันจะอร่อยนะ
ใส่ส้มก็พอแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ แม่จ๋าทำให้กินปลาทอด แล้วก็แบ่ง
ปลาสองปลา
ต้ม
ปลาสองตัวเลยนะคะ
ปลานิ่นตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่สวยคือกัน
อาปากไหมล่ะ
ปลานิ่นนี่ครึ่งกิโลได้ ปลาช่อนนี่กิโลหนึ่งพอดี อ่าวันนี้ จะทำเมนูเด็ด ต้มใส่หน่อไม้ส้มกับทอดปลานิ่น หวานใจกำลัง คั่วพี่น้อง กำลังจะล้างคาวใช้เกลือ ใช้เกลือทารูด เอาเมือกคาวออก
แล้ว
เพราะ
ว้าวเห็นเนื้อมันด้วยอ่ะ เห็นเนื้อมันด้วยนะคะมันอ้าปากไหมล่ะ อ้าปากอ้าปาก นี่นะคะปลาตัวนี้ก็ยังไม่ตายเหรอ
ตายแล้วค่ะ ปลานิลปลานิล
ตัวเนี้ย ห่าง
กำลังขอดเกล็ด
โอ๊ยมาหาไม่ มันอ้า
ไปใกล้เนี่ยเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยว เดี๋ยวจะกระเด็นใส่
มัน มันอ้าปากด้วยอ่ะ
อ่า
นี่นะคะปลาปลาตัวที่สองปลาปลาปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ พ่อแล้วก็ไปแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งเหรอ
ครับ อ่าขอดเกล็ดจะเสร็จแล้ว
นี่นะคะฝาดตาฝาดมันนะคะแล้วก็เอาเนื้อออกเอาไส้มันออก
เบิ่งชัดๆพี่น้อง หวานใจกำลังคั่ว
นี่นะคะในในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะตายแล้วนะคะ แล้วก็เอาเนื้อมันออก เอาเนื้อมันออกแล้วก็เห็นไหมคะเห็นไส้มันไหมคะ
เอาเหงือก เอาใส่ ออกก่อนพี่น้อง
โว้ ไส้ไส้ของเราอะ เห็นไส้นะคะเนี่ย นี่นะคะมีจดหัวใจมันด้วย แต่
ว้าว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  <laughs> โอ้ ลาดน้ำมาบ่มีปีมีคุยเลยพี่น้อง
แต่ว่าก็ข้ามข้ามไปอยู่นะคะ เราถ่ายทางแขนได้ปะ
ไปเปิดเอาตังใต้เบาะแม่ มาร้อยหนึ่ง ป่าห้ำ ไป ยิ่งคำตะมาหอน งาน ดีไปชันพี่น้อง พุ่ง
พ่อ น้ำ เหยียบน้ำ
ทำความสะอาดแวะ
หันไปตัว
ทำความสะอาดก่อน
หันหันไปตัวนั้นหน่อยค่ะ หันไปตัวนั้นหน่อย อืม นี่นะคะตัวที่ฝานไป โอ้มันจะเห็นแย่
มาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงน้ำฮักหลายเด้อ
Chicken chicken
โอ้ล่ะ ตอนมาเริ่มเทิมเลย
บ้า เดี๋ยวพ่อแม่ให้
หัวต้มส้มสดน้ำโกร โอ้พี่น้อง สุดยอด โอเคพี่น้องคว้าเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวไปเตรียม เครื่องปรุงก่อน มาสิมีอย่างแน่พี่น้อง เมื่อนี้หวานใจ เป็นเชฟ เชฟหมอเล็ก <laughs> เป็นเชฟประจำตำแหน่งพี่น้อง ไปไปลุยกันเลยเข้าครัวกันเลย วัตถุดิบพี่น้อง วัตถุดิบก็จะมี ใบมะกรูด ข่าแก่ ตะไคร้หั่น พริกโขกพริกสักสามเม็ดพี่น้อง มีพริกโขลก หอมต้น มีหอมหัวแดงหอมต้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ ก็เป็นนางรักอีตูเล่าบ้านเฮาพี่น้อง เครื่องปรุงมัน อันนี้ก็ตะไคร้ สมุนไพร มีนางรัก มีหอมต้นหอมหัวแดงหอมต้น พริกโขก ตำพ่อ ทำใดทำหนึ่งแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้หั่น มีตะไคร้หั่นแล้วก็มีหัว ข่าแก่ แล้วก็มีผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาว มากหลายแซ่บหลายให้หลายเนาะพี่น้อง ผักชีลาว
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่
เนื้อปลาที่เราหั่นแล้วพี่น้อง อันนี้ หน่อไม้ส้มพี่น้อง แต่ต้องต้มเอาน้ำมันออกก่อน มันติ ถ้าเราบ่ต้มเอาน้ำออก มันก็อาจจะไป เข้มโพดเข้มจัด หรือส้มจัดเนาะพี่น้องต้มเอาน้ำออกเดี๋ยวก็ได้ทีแล้วพี่น้อง ปิดฝาไว้แป๊บนึง เดี๋ยวเราก็มาเข้าขบวนการเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ หม้อ น้ำร้อนแล้วพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยพริกโขกพี่น้อง ชอบเผ็ดใส่หลายเม็ด ต่อไปก็ ท้าย แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้หั่น ตะไคร้หั่น จากนั้นหม้อเดือดได้ที่พี่น้องหม้อมันเดือดได้ที่แล้ว เราก็มาเริ่ม เอาปลา ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไป ใส่เนื้อปลาลงไป ชิ้นใหญ่ๆ จะต้มเฉพาะ ปลาช่อนเนาะพี่น้อง ส่วนปลานิลเอาไว้ทอด ให้ หลานสาวคนเก่ง ครับผม เปียงค่อยว่าหม้อเดือดแล้วจังมาใส่ปลา ก็เพื่อลดกลิ่นคาวพี่น้องถ้าหม้อบ่เดือดน้ำบ่เดือด ยังไงมันก็มีกลิ่นจังใดก็ออกกลิ่นคาวพี่น้อง ครับผม แล้ว ก็ปิดฝาไว้ สักแป๊บหนึ่งพี่น้อง ปิดฝา ปิดฝาไว้ รอให้เนื้อปลาสุกพี่น้อง เสร็จแล้วเราค่อยมาตาม กับเครื่องปรุง ที่เหลือก็จะเป็น นางรักพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีลาว เนาะ นางรักผักชีลาว แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ใส่ไปพร้อมเกลือนี่ บ่ต้องแล้วพี่น้อง เนี่ย บัก แซ่บเลือกไง <laughs> เฉพาะ หน่อไม้ส้มมันก็พอแห้งแล้วพี่น้องนัวเลิกแล้ว แม่บ้านว่าไม่ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใบมะกรูดเนาะ เหล้าโขกใส่กันกับพริกไปแล้วพี่น้อง ก็จะมีเหลือน้ำปลานิดหน่อยไว้ปรุงรส ส่วนแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายนั่น อย่า หักหลาย หักหลายจะบอกบอกบอกกินอันนี้ก็ไว้ให้ ต้อนรับพี่น้องมายี่มายามเนาะพี่น้องส่วน หักหลายนี่สิบ่กินครอบครัวของหักหลายจะบ่กินเนาะพี่น้อง พี่น้องต้องการแซ่บเลิก แซ่บหลายก็ใส่หลายได้เลย เอารอให้ปลาเนื้อปลาสุกพี่น้อง รอสักครู่หนึ่ง เอา พี่น้อง น่าจะสุกเนื้อปลาน่าจะสุกแล้ว เนื้อปลาน่าจะสุกแล้วนี่ สุกแท้แน่นอนพี่น้อง ก่อน จะยกลงก็ ใส่ ผักชี เนาะพี่น้อง ผักชีหอมที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย โอเค ครับผม กลิ่น ชวนกินมาแล้วพี่น้อง <laughs> ปิดฝา แป๊บหนึ่งประมาณสักครึ่งนาที เนาะพี่น้อง ประมาณสัก ครึ่งนาทีหรือสักหนึ่งนาที โอ้เด้งออกเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ เราก็ปิดไฟ ปิดไฟได้เลย เตรียมยกลงเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง